เจริญพร พบกันในซีรีส์ตื่นรู้กับ 13 เทคนิคในโปรแกรมของ MRP เทคนิคที่ 6 การแผ่กระแสบุญ เทคนิคที่ 6 ในโปรแกรมของ MRP มีชื่อว่าการแผ่กระแสบุญ การแผ่กระแสบุญนั้นเป็นการแบ่งปันหรือว่าการให้ นะแสดงออกถึงความมีเมตตานะ แบ่งปันกระแสจิต กระแสบุญให้กับดวงจิตดวงอื่นได้ ทานคือการให้การแบ่งปัน การเผื่อแผ่สิ่งที่เรามีนั้นให้กับผู้อื่น ศีลคือการไม่ประพฤติผิดในกฎข้อห้าม การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนแม้กระทั่งตัวของเราเอง ภาวนาคือการฝึกอบรมจิต ให้จิตนี้มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา จนจิตนั้นเห็นแจ้งแล้วปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง ทาน ศีล ภาวนา คือการทำความดีอย่างผู้มีสติ การที่เราแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญ หรือว่าการแบ่งปันกระแสบุญนั้น ก็เปรียบเสมือนการให้ทานแบบผู้มีสติ แสดงออกถึงความมีเมตตา เราเรียกว่าเป็นการเจริญเมตตา การที่เราเจริญสติภาวนาแล้วเกิดกระแสจิตกระแสบุญนั้น เราจะแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญ ให้กับ3กลุ่มดวงจิต ในโปรแกรมของ MRP นั้น ในขั้นตอนการปฏิบัติหรือว่าการที่เราจะแผ่กระแสบุญนั้น เราจะแผ่ให้กับ3กลุ่มดวงจิต กลุ่มดวงจิตกลุ่มแรกคือกลุ่มดวงจิตของผู้มีพระคุณหรือว่าคนที่เรารัก ยกตัวอย่างเช่น ดวงจิตของพ่อแม่ หรือว่าลูก คนที่เรารัก อาจจะเป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย หรือว่าผู้ที่เคยช่วยเหลือเรา นี่คือกลุ่มดวงจิตกลุ่มแรกที่เราจะแผ่ให้ กลุ่มดวงจิตกลุ่มที่สอง ในการแผ่กระแสบุญนั้น เราจะแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรมีทั้งที่มีชีวิตอยู่ และเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิต เวรกรรมนั้นอาจติดตามเรามาตั้งแต่ชาติปางก่อน มีความอาฆาตพยาบาทกับเรา เราก็สามารถแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นได้ กลุ่มดวงจิตกลุ่มที่สามคือกลุ่มดวงจิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือว่า สัตว์ที่เราอาจจะเคยเบียดเบียนเขา ทั้งที่เราได้ตั้งใจก็ดี หรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ดี เราอาจจะทำร้ายเขา เราอาจจะเคยนำเนื้อเข้ามาเป็นอาหาร สรรพสัตว์เหล่านั้นเขามีชีวิต เขามีดวงจิต เราเบียดเบียนเขานะ เราควรแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญ ให้กับสรรพสัตว์เหล่านั้นด้วยดวงจิตที่มีเมตตา ในขั้นตอนของการปฏิบัติในการแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญนั้น มีดังต่อไปนี้นะ อันดับแรกเนี่ย ให้นักเรียนนั้นสัมผัสโอแปดให้ชัดเจน ตื่นรู้อยู่ที่ฐานโอแปด สัมผัสรับรู้ถึง พลังหยางของตนเองให้ชัดเจนที่โอแปด เมื่อเราชัดเจนที่โอแปด มีความตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน รับรู้ถึงพลังหยางของตนเองที่โอแปดแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนนั้นสัมผัส B2 ดึงลมหายใจเข้าลึกสุด แบบปราณีตออกยาวสุดแบบปราณีต ในขณะที่นักเรียนสัมผัส B2 นั้น ในจังหวะที่เราหายใจเข้าด้วย B2 ให้เรารวบรวมพลังจิต หรือว่าส่งพลังจิตขึ้นไป รวบรวมไว้ที่ O8 ลักษณะจะเป็นการสัมผัส O8 สลับกับ B2 เน้นตอนหายใจเข้าเนาะ เวลาเราหายใจเข้าลึก เราก็อัดไปที่ O8 หายใจเข้าลึก อัดไปที่ O8 รวบรวมกระแสจิตกระแสบุญไว้ที่ O8 จนเรารู้สึกพร้อม เมื่อพร้อมแล้ว เราก็แผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญ แผ่ออกจาก O8 ออกไปพร้อมกับลมหายใจออกนะ กระแสจิตกระแสบุญที่เรารวบรวมไว้ที่ O8 นั้นเราจะแผ่ออกจาก O8 แผ่ออกไปพร้อมกับลมหายใจออก ในขณะที่กระแสบุญนั้นออกไปพร้อมกับลมหายใจออกให้เราพูดในใจว่าขอให้ท่านมีความสุข เราก็หายใจเข้าลึกอีกครั้งหนึ่ง สัมผัส O8 แล้วก็แผ่ออกมาพร้อมกับลมหายใจออกด้วย B2 แล้วพูดในใจอีกว่าขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ หายใจเข้าลึก แตะ O8 นิดนึงแล้วก็แผ่ออกมาพูดในใจว่า ขอให้ท่านมีความสุข หายใจเข้าลึก O8 แล้วก็ปล่อย พูดในใจอีกว่าขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ หายใจเข้าลึก O8 แล้วก็ปล่อย พูดในใจว่าขอให้ท่านมีความสุข หายใจเข้าลึก O8 แล้วก็ปล่อย พูดในใจอีกว่าขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ แผ่กระแสจิตนี้แผ่กระแสบุญนี้ไปยังดวงจิต ที่เราต้องการจะแผ่ให้ แผ่ไปพร้อมกับลมหายใจออก แบ่งปันกระแสจิตกระแสบุญที่บริสุทธิ์นี้ ให้กับดวงจิตดวงอื่น ที่เราต้องการจะแผ่ให้ได้ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่า เราควรแผ่กระแสบุญหรือว่าแผ่กระแสจิตนี้ให้กับ3กลุ่มดวงจิต คือ 1 กลุ่มดวงจิตกลุ่มแรกกลุ่มดวงจิตของผู้มีพระคุณและคนที่เรารัก กลุ่มดวงจิตกลุ่มที่2คือกลุ่มดวงจิตของเจ้ากรรมนายเวร และกลุ่มดวงจิตกลุ่มที่3คือกลุ่มดวงจิต ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย การแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญนี้ จะทำให้เรามีเมตตา เต็มเปี่ยมไปด้วย พลังแห่งบุญ พลังแห่งความรัก พลังแห่งความหวังดี จะมีแต่มิตรภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นดวงจิตที่มีกายละเอียด หรือว่าดวงจิตที่เป็นกายหยาบ ก็จะได้รับสิ่งดีๆ และเมื่อเขาได้รับกระแสจิตกระแสบุญจากเราแล้ว เขาก็จะอนุโมทนาบุญ กับเรา อนุโมทนาบุญกับกระแสบุญที่เราส่งไปให้เขา เกิดมิตรภาพที่ดีทางด้านจิตวิญญาณ นี่คือสิ่งที่มีในโปรแกรมของ MRP การแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญ นะเมื่อเราแผ่กระแสจิตแผ่กระแสบุญเสร็จแล้ว เราก็กลับมาตั้งมั่น อยู่ที่ O8 แล้วสัมผัส B2 ผ่อนคลาย แล้วค่อยๆลืมตาตอนหายใจเข้า ฝึกพ้นทุกข์บ่อยๆนะ ดีกว่าปล่อยให้ตัวเราเองนั้นเป็นทุกข์ ทุกข์คอยเบียดเบียนหมุนเปลี่ยนเวียนมา สติช่วยเตือนว่า เดี๋ยวมันก็ดับ ความทุกข์มีเกิดดับนะ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ ในเทคนิคต่อไปในโปรแกรมของ MRP เจริญพร